ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมโลเอง วันนี้โลได้เนตรใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Alphirama-Shizen นะครับผม ซึ่งอัตราสุ่มก็ประมาณ 1/200 นะครับ แต่จริงไม่ควรเขียน 1/200 ควรจะเขียน 1/2000 ซะมากกว่า เพราะสุ่มโคตรยากเลยนะครับ เดี๋ยวไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า skill ของ Alphirama กันเลยครับ skill แรกมีชื่อว่า By Style นะครับ ก็ใช้จะกลับประมาณ 26,000 ส่วน cooldown ก็ประมาณ 23 วินะครับ skill ที่ 2 มีชื่อว่า Rolling Forest นะครับ ก็ใช้จะกลับประมาณ 30,000 ส่วน cooldown ประมาณ 26 นะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายเป็นชื่อว่า Root of Ash น่าจะ Ash นะ <laughs> ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน ก็ใช้จะกลับประมาณ 35,000 ส่วน cooldown ก็ประมาณ 30 นะครับ เดี๋ยวมาลองใช้ skill กันนะครับ skill แรกก็จะเป็น skill ตัว V นะครับ ซึ่ง skill ตัว V อ่ะจะเป็นการเหมือนที่เราสร้างต้นไม้เทวีสุริยาขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการล็อกศัตรูนั่นเอง เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะ ปึ๊บ เขาก็จะหยุดนิ่งเป็นชั่วคราวนะครับ แล้วก็จะติดสถานะลุกไหม้ไปด้วย เดี๋ยวผมจะใช้ skill ตัว V อีกรอบนะ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับผม stun ประมาณสัก 1.5 วิตีประมาณนี้เลย skill ที่ 2 จะเป็นเหมือนการที่เราสร้างต้นไม้เทวีสุริยาโจมตีไปข้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองดูเลยดีกว่า ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ปึ๊บ ก็จะเป็นไม้ขนาดใหญ่ระดับหนึ่งนะ skill นี้ผมมองว่าก็กว้างพอสมควรอะระยะไกลมาก เดี๋ยวผมจะใช้เจ้า skill ตัว V อีกแล้วนะครับ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ต่อไปกันเลยดีกว่า skill ตัว N จะเป็นเหมือนการที่เราใช้เจ้ากิ่งไม้โจมตีไปข้างหน้าทีละเส้นทีละเส้นนะครับ ก็จะมีสถานะลุกไหม้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะ เพราะผมใช้สับแบบนี้ง่ายๆเลย ปึ๊บ โจมตีสูงสุดก็ประมาณ 4 ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เจ้า skill ตัว N อีกรอบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโอ้ย เดี๋ยวเรามาดูร่างมือของเจ้า Alphirama กันนะครับ ปึ๊บ ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆอ่ะบริเวณไหล่ของเราอ่ะจะเป็นมีออร่าสีแดงนะครับ ก็ให้ทุกคนสังเกตดูนะ ผมจะอยู่นิ่งๆอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนละฝนตกแล้ว ก็จะประมาณนี้นะออร่า ทุกคนน่าจะเห็นชัดแล้วล่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีทั่วไปของเจ้าโหมดนี้กันนะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นการที่เราเหมือนสร้าง เจ้าไททันไม้อะ <laughs> มาโจมตีนะครับ damage ประมาณ 12,000 นะ แล้วการป้องกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยดีกว่าปึ๊บ การป้องกันก็จะประมาณนี้นะ เวลาเดิน <laughs> ป้องกันแล้วเดินก็ประมาณนี้นะครับ โอเค skill แรกก็จะเป็น skill ตัว Q นะครับ ซึ่ง skill ตัว Q ก็จะเป็นการที่เราแบบสร้างต้นไม้ติดไฟขึ้นมานะ <laughs> ผมเรียกสั้นๆเลยต้นไม้ติดไฟ เดี๋ยวผมใช้ดูเลยแล้วกัน ปึ๊บ มันก็โจมตีใส่ศัตรูนะครับ ผมจะใช้เจ้า skill ตัว Q เรานะครับ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ต่อไปเลยนะครับ ซึ่ง skill ตัว E อ่ะจะเป็นการเหมือนที่เราแบบ เหมือนเอาไว้สร้างต้นไม้อะเราเอาไว้หนีซะมากกว่า เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะปึ๊บ โอ้ย เหมือนสร้างไว้ให้เราหนีศัตรูซะมากกว่านะ สำหรับผม เดี๋ยวผมจะใช้ skill ตัว E อีกรอบนะครับปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะ มันสร้าง damage ด้วยนะ skill ตัวนี้ skill สุดท้ายก็จะเป็นการที่เราแปลงร่างเป็นไททันไม้นะครับ แล้วก็ปล่อยลำแสงใส่ศัตรูรัวๆแน่ๆเดี๋ยวผมใช้ให้ดูเลยนะครับปึ๊บ ซึ่งก็รัวมากจริงๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะใช้ skill ulti อีกรอบนะครับ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ combo ก็ จะให้เรากดตัว V แล้วกด ulti ก่อน จากนั้นกดตัว Q แล้วก็ B นะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ข้อดีของเจ้าโหมดนี้นะครับ ก็คือสามารถฟาร์มได้ง่ายสบายด้วย ผมพูดเลยสบายมากแบบการที่เราใช้ซูซาโนะขั้น4นะครับในการฟาร์มพวกมอนอะไรพวกนี้ มันก็จะโจมตีเราไม่ค่อยโดน แล้วข้อดีอย่างก็คือเวลาที่เรากดป้องกัน ถ้าใครที่มี skill ที่แบบไม่ล็อกเป้าอ่ะ คือจะโจมตีไม่โดนเลยนะ ต้องโจมตีแบบส่วนหัวเท่านั้นอะ ถึงจะโดนนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผมมองว่า skill มันพร้อมมากอ่ะ ก็คือมันมี skill เอาไว้หนี skill โจมตีระยะไกล ผมมองว่ามันครบเครื่องดีนะ ก็เหมาะกับสาย PVP มากๆ ส่วนข้อเสียนะครับ ก็ พูดสั้นๆเลยว่าสุ่มโคตรยาก สุ่มแบบยากจริงๆ อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันไม่ควรเขียนว่า 1/200 อ่ะ มันควรจะเขียนว่า 1/2000 ซะมากกว่า สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้แหละครับ <laughs> ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย